อีกหนึ่งเรื่องราวค่ะที่อยากจะฝากเตือนพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดยะลารวมถึงภาคใต้กันด้วย ซึ่งสัปดาห์นี้นะอย่างจังหวัดยะลาของเราก็มีฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนยาวมาจนณขณะนี้ก็ยังตกอยู่ก็ขอเตือนพี่น้องประชาชนค่ะเฝ้าระวังในพื้นที่ภาคใต้นะคะฝนตกหนักถึงหนักมาก
ค่ะ
ยาวไปจนถึงวันที่ 25 มกราคม 2565 นี้เลยค่ะ ทางด้านของกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยะลานะคะออกประกาศเตือนให้พี่น้องประชาชนค่ะระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง โดยพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลัน
ค่ะ
น้ำป่าไหลหลาก และดินถล่มค่ะ ได้แก่อำเภอเบตง ทานโต บันนังสตา กรงปีนัง ยะหา กาบัง รามัน และอำเภอเมืองยะลา สำหรับพื้นที่เสี่ยงน้ำล้นตลิ่ง ริมแม่น้ำปัตตานีค่ะ อำเภอบันนังสตา อำเภอกรงปีนัง และอำเภอเมืองยะลา ริมแม่น้ำสายบุรี อำเภอรามัน และริมคลองยะหา อำเภอยะหา ทางนี้ค่ะขอให้พี่น้องประชาชน ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และทางราชการอย่างใกล้ชิด พร้อมค่ะในเรื่องของการเตรียมรับสถานการณ์อุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นในพื้นที่อีกด้วยค่ะ